รู้ไหม Astaxanthin ให้ประโยชน์สูงกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า Astaxanthin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง มีสีแดงส้ม พบมากในสาหร่าย Haematococcus pluvialis เช่น แซลมอน กุ้ง ปู ทำไมคนถึงนิยมทาน Astaxanthin กัน หนึ่งเลย ผิวสวย หน้าเด็กขึ้น Astaxanthin ช่วยลดริ้วรอย จุดด่างดำ และปกป้องผิวจากแสงแดด สอง Astaxanthin ต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า ป้องกันร่างกายจากการเสื่อมได้ดีสุดๆ สาม บำรุงสายตา ยุคนี้จ้องจอเยอะ Astaxanthin ช่วยลดอาการตาแห้ง และป้องกันจอประสาทตาเสื่อม สี่ ลดอาการอักเสบ สายออกกำลังกายฟังทางนี้ Astaxanthin ช่วยลดอาการปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ แถมเพิ่มความอึดอีกด้วย สรุปเลย คนส่วนใหญ่กิน Astaxanthin เพราะอยากสุขภาพดี ถ้าคุณกำลังมองหาโรงงานรับผลิตอาหารเสริม Astaxanthin ที่มีมาตรฐานและแตกต่างจากตลาด Amarin Pharma และอมรินทร์อินโนเวทีฟพร้อมให้บริการ เราช่วยพัฒนาสูตรพรีเมียมที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค ทั้งแคปซูล ซอฟต์เจล และรูปแบบที่คุณต้องการ